สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตแมป Grow a Garden กันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Cosmetic Shop นะครับ เหมือนจะเป็นของตกแต่งเฉยๆนะครับ ของโคตรแพงนะครับ ตรงนี้ อันละล้าน อันละเกือบล้านขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อให้หมดเลยครับว่ามีอะไรบ้าง แต่กูวางไม่เป็นนะครับ กูบอกไว้ก่อน มีตังอย่างเดียว แต่วางไม่เป็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ารูปปั้นไอของตกแต่งมันทำอะไรได้ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะกูไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ว่าได้หรือเปล่า ได้เป็นบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ได้เป็นรถเข็นนะครับ อะไรวะเนี่ย โต๊ะไม้เหรอ ได้เป็นโต๊ะไม้นะครับ ตอนนี้ผมจะเจอเป็นที่ขยายสวนนะครับ ราคาก็ 250 ล้านนะครับ ขยายได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีด้านหลังด้วยครับ แต่ต้องปลดล็อกเป็นวันไปนะครับ ราคาก็แพงใช้ได้นะครับ ด้านข้างก็น่าจะ 250 ล้านเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูตรง gear shop นะครับ ว่ามีอะไรไหม อันนี้เหมือนจะเป็นที่เก็บแบบผลแบบรวดเดียวนะครับ แบบถ้ารวบผลอยู่บนต้นไม้ประมาณ 5 ผล แล้วก็กดใช้ทีเดียวมันก็จะเก็บมาทั้งหมดเลยนะครับ ของค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ Cosmetic ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็เข้าเซิร์ฟมาใหม่นะครับ หลังจาก Roblox หายล่มนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เกิดอีเวนต์ฝนดาวตกกับ Blood Moon พร้อมกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ให้อาหารสัตว์แบบใหม่นะครับ เราก็ไม่ต้องวิ่งไปจับ ไม่ต้องวิ่งไปหาลูกฮูก เราก็ให้แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะมีบอกแบบติดสถานะอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ